สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทนายคลายทุกข์ก็จะมาวิเคราะห์คดีดังรปภ.หื่นกามข่มขืนลูกบ้าน ก็โดนจับไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องรับเวรรับกรรมกันไปประเด็นต่อมาคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีคนระดับนายพลรองผู้บัญชาการเนี่ย นะไปเซ็นรับรองใบอนุญาตรปภ.ให้กับ คนซึ่งเคยติดคุก ออกจากคุกมา2 ปีในข้อหาข่มขืนหลานสาวของตัวเอง เมื่อปี 60 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นปี 62 สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจนายหนึ่งยศพลตำรวจตรีนะฮะไปออกใบรับรองรปภ.ให้ มีหลายคนถามว่าเอ๊ะตำรวจคนนี้นี่ได้มีการออกมา ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าเขาได้ตรวจสอบ ทำตามขั้นตอนแล้ว นะเขาไม่ต้องรับผิด บกพร่องตรงไหนก็ว่าไปตามนั้นถามว่าคนที่เซ็นเนี่ยระดับนายพลเนี่ย จะปัดความรับผิดชอบได้ไหมเช่นอ้างว่างานเยอะ ในช่วงนั้นมีจำนวนรปภ.ที่ต้องเซ็นรับรองถึง 4,500 กว่าคน นะมีเวลาตามกฎหมายต้องตรวจสอบให้เสร็จภายใน 60 วัน นะจึงอาจจะเกิดความบกพร่องอะไรต่างนะ ตัวเองไม่ต้องรับผิดก็ต้องไปดูที่ว่าทะเบียนประวัติเจ้าหน้าที่อะไรต่างนั้น ใครเป็นคนที่ต้องรับผิดอย่างไรตัวเองเหมือนทำนองว่าอาจจะไม่ต้องรับผิดอะไรเลยใช่หรือไม่ ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคำพิพากษาฎีกานะฮะเกี่ยวกับเรื่องประเภทลงนามเนี่ยนะครับ อ้างว่างานเยอะเนี่ย เป็นเรื่องของนายอำเภอเกี่ยวกับเรื่องคดีอาวุธปืนนะครับ ศาลฎีกาบอกว่าเป็นนายอำเภอนะตำแหน่งใหญ่โตนะเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนพรบอาวุธปืนเนี่ยการที่จะอ้างว่างานเยอะและลงนามไปโดยไม่ได้ตรวจสอบ นะครับนะอ้างไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายและกฎหมายนะและเป็นเรื่องสำคัญดังนั้น คนระดับนายพลในการที่จะรับรองคนซึ่ง เคยออกจากคุกมาคดีข่มขืนซึ่งเป็นข้อห้ามเด็ดขาดในการเป็นรปภ.โดยอ้างว่าไม่ตรวจสอบความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะทำได้จริงหรือไม่ครับ นะก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบและเร่งหา คนที่ต้องร่วมรับผิด มาลงโทษนะครับทั้งวินัยและอาญาถ้าถามผมนะต้องรับผิดกันทั้งกระบวนการตั้งแต่บริษัทรปภ.ที่ยื่น ให้รับรองนะครับให้ออกใบอนุญาตให้กับนายมนตรี